กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะบ่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศนำที่เขามาติดตามแล้วก็ได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในช่องคอมมี่ลูกชาวนา การ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเข้าสู่ช่องคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่ค่อมก็ลงมาอยู่ทางวัดบ้านหนองสีโนเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ทางหลังแม่ค่อมนี่ก็เป็น อาณาหอแจกหรือว่าศาลาโรงธรรมที่ทางครูบาอาจารย์เพิ่นได้นำพาออกตนญาติโยม พาพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านหนองสีโนเฮานี่ล่ะเนาะ ปลุกสร้าง หากะเริ่มมาได้เดือนกว่าพี่น้องตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็ถือว่า ไวสมควรเนาะพี่น้องเอ้ย ที่แม่ค่อมได้ลงมาในมื้อนี้ก็แม่น แม่ค่อมจะได้นำเอาเงินจำนวนสองร้อย อ่าดอลลาร์เนาะที่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็คือเอื้อยตุกตาอยู่ทางประเทศ อ่าอเมริกาหรือว่าทางประเทศ ยู เอส เอ พู้นแหละพี่น้อง เพิ่นได้ฝากเงิน อ่ามาทางแม่ค่อมเนาะ มาช่วยสมทบทุนก่อสร้าง อ่าโดยเอื้อยเพิ่นได้รับเป็นเจ้าภาพเสาสองต้นพี่น้อง เสาหอแจกนี่เนาะ เอื้อยเพิ่นได้รับเป็นเจ้าภาพนำเสาสองต้น และเงินจำนวนสองร้อยดอลลาร์ที่แม่ค่อมได้ไปหับมานั้นก็แม่ค่อมได้หับเป็นเงินบาทมาก็ได้เงินจำนวนอยู่ เจ็ดพันกับสามร้อย บาทเนาะ ถือว่าร้อยหนึ่งก็ตกอยู่ อาณาสามพันหกร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง และทางเอื้อยเพิ่นว่า อาณาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำเสาสองต้นส่วนเงินที่เหลือเนาะ อ่าแม่นเพิ่น มอบถวายให้ครูบาเพิ่นนำใช้ ก็สุดแล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะนำใช้เนาะ จังได้ก็ขอ อาณาอนุโมทนาสาธุบุญนำเอื้อย ตุกตาหลายๆเด้อขอให้เอื้อยจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนหั่งมีร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ต่อจากนี้แม่ค่อมก็สิได้พา อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ นำเงินเข้าไปถวายแล้วก็ อัปเดตการก่อสร้างหอแจกศาลาโรงธรรม บ้านเฮาให้เบิ่งเลยเนาะว่าฮอดขั้นใดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าการก่อสร้างศาลาโรงธรรมเฮามาได้เดือนกว่าๆพี่น้องกลางพรรษาเลยเนาะครูบาอาจารย์เฮาเพิ่นนำพาสร้าง ก็แต่ก่อนว่ามีเสาสิบสองต้นเนาะบัดนี้หลังจากที่เทคานอิหยังแล้วแล้วเพิ่นขยายเสาออกพอดีเป็น สิบหกต้นบ่ พอดีเป็นเสาสิบหกต้น ตอนนี้เทคานทั้งล่างคานลอยนี่ก็แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วแล้วก็กำลังเริ่ม เริ่มก่อแอวเนาะ ถือว่าตามแผนทางงานครูบาแล้วก็ทางนายบ้านบ้านเฮาเพิ่นว่าหลังจากที่ก่อแอวแล้วนะแม่นเพิ่นจะได้เอาดินดินเขาเนาะดินเขามาถมก็ถือว่าไวสมควรพี่น้องก็ส่ำแรงงานบ้านน้อยเนาะเฮือนก็มีอยู่สามสิบ สามสิบสองหลังคาเฮือนเนาะสำหรับบ้านน้องซิโนเฮาก็ต้นทุนก็มาจาก ออกต้นญาติโยมผู้ที่เพิ่นได้เห็นเนาะเพิ่นก็ได้นำปัจจัยมาช่วย และก็ทั้งอันน่ะประชาชนในบ้านเฮาแหน่สมทบกันก็หาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องถือว่าแต่ละมื้อนี่แม่นได้ลงมาเฮ็ดเวียกร่วมอยู่นี้ชาวบ้านเฮาถ้าว่ามื้อใดมีเวียกในบ้านเนาะเวียกหนักๆก็แม่นได้โจ๊ะทางนี้แล้วเวียกแล้วก็ลงมาต่อเนาะถือว่าได้เฮ็ดบ่ได้ขาดพี่น้องเอ้ยจนกว่าพู้นแหละจั่งสิฮอดยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละจั่งสิได้โจ๊ะตามแผนเพิ่นคันบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็แม่นลุย ลุยต่อถ้ามีทุนมีฮ้อนเฮ็ดต่อเนาะนี่ก็ทางนายบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนำพาลูกพาหลานเฮ็ดเนาะสบายดีนายบ้าน
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังแหละกอกๆแกกๆอันนี้
ตัดแบบ
เฮ็ดเฮ็ดแนวใดนี่
สีเท สีเทนี่แหละตีแบบ
เทคานบ่
เท L
โอ้
เทข้าน L นี่
เทคานแอลตัดแบบเทคานแอล
อืมแล้วก็ได้ขางหนึ่ง
โดยโดย โดย
แล้วยังอีกสี่ด้านเพื่อสีรอบ
โดย
เข้าดำมื้อนี้มื้ออื่นพุ่นแหละ
โอ
หรือมื้อฮื้อพุ่นแหละคือสิได้รอบ
้ โดย โดยและอันเฮาเฮาเฮ็ดมานี่ได้ดนปานใดแล้วเฮาแจกเฮา
ในวันที่สิบเก้าเออยี่สิบเก้าเดือนเดือนแปด
ยี่สิบเก้าเดือนแปด
สากล เดือนแปดสากล
โดยเดือนนี้ก็วันที่
สี่
สี่เนาะเดือนปลายเนาะ
เดือนสิบ แม่น
เดือนปลายๆเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดมานี่ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าไวสมควรเนาะในบ้าน
แม่นแหละ
ก็ถือว่าถือว่าประชาชนบ้านเฮานี่ก็มีความสามัคคีปุ้มลุ่มกันขนาดเลยย้อนความอยากได้เนาะอยากได้ใส่บ้านใส่เมืองถึงว่าสิเป็นบ้านน้อย
ถือว่า เออความสามัคคีก็ว่าได้หลายเติบอยู่ดอก
โดย
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พู้นละบ่ได้ร้อยก็ได้
โดย โดย สมแรงงานบ้านน้อยเฮาเนาะ
เออสมงานมันน้อย
จักจักหลังคาเฮือนกับบ้านเฮานี่
สามสิบสอง
โอ้สามสิบสองหลังคาเฮือน แต่แต่ละมื้อนี่ก็มาเกือบอยากถูกหลังคาพุ่นได้นี่เนาะ
ก็มีขาดอยู่
โอ้ ขาดก็สิแม่นผู้ใดที่
เล็กน้อยนี่แหละ
ที่คนบ่มีคนสอนในครอบครัวเนาะเวียกยุ่งยาก
แม่น
โดยโดยโดย
คือมื้อนี้ก็เขาเจ้าก็ยังเฮ็ดเวียกเขาเจ้ายังหาก็แล้ว
โดย
บุญแจก
โดย
เขาเจ้าก็เลยเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของมันก็เขาเจ้าก็บ่ลงมา
โดย
สอง สาม สี่เฮือนพุ่นแหล้ว
โดยโดยโดย
ที่พี่น้องเขาเจ้าใกล้ชิดกัน
โดย
เขาเจ้าไปซอยเวียกซอยงานกัน
โดย และอันลงมาเฮ็ดเวียกนี่ข้าวน้ำซ้ำปลาน่ะถือมากินไผกินมันบ่
บ่แล้วเท่าชาวบ้านเฮานี่แหละ
เออ
ก็เห็นเห็นหลายเนี่ยตัวนี้
โดยโดย
เออก็ว่า ผู้หลังคาพุ่นแหละเขาเจ้าลงมาค้ำมาย่อ้ผู้ใดบ่ได้มาก็พากัน
โอ โดย โอ้บ่ได้ถือข้าวลงมาแต่ว่าทั้งอันมันผู้หญิงผู้หญิงเฮาทั้งเฮือนเนาะแม่เฮือนแม่ซ่านนำลงมาย่อน้ำลังเนาะตอนเพลเนาะ
บ่ได้ถือ เออ แม่น
โดย ถือว่าอาหารการกินก็แม่นอิงตามซอกมาหาได้
เออ
ได้หยังก็มาสู่กันกินแซวๆโดยโดย
อาหารบ้านนาเฮานี่แหละ
โดย
อืม
เอาขอบใจหลายๆโดยโดย
เออขอบใจขอบใจ
ถือว่าเวลากินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็สิพากันพักผ่อนอยู่นี่พี่น้อง หลังจาก ได้เหือได้แห้งแล้วก็ สิบ่ายๆมาได้เวลาก็ลุยต่ออีกเนาะ
บางมื้อก็บ่ได้พักซ้ำ
บ่ได้พักเที่ยงนะ ลุยต่อเลย
เลย
โอ้ อ่ะ
สวัสดีพี่น้อง
โดย
ดัดเล็กดัดปอกเพิ่นว่า
โอ้ ดัดเล็กดัดปอกอันเซียน
เออดัดปอกที่ปอกข้านใส่นี่แหละเฮ็ด
โอ้
เทข้านเท เสานี่แหละ
โดย ถือว่าพักผ่อนกินข้าวแล้วก็บ่ได้อยู่ได้เช้าพี่น้องเอ้ยเวลาพักผ่อนเพิ่นนั่นนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกเบาเนาะ
เออพักผ่อนกินข้าว แล้วก็ เนี่ย เฮ็ดต่อเลย
โอ้
เพิ่นเร่งบ่ยันปอกบ่ทันบ่พอเพิ่นว่า
โดยโดย งานเร่งด่วนยันปอกบ่ทัน
เออ ปอกบ่ทันสร้างมัดหลายดัดสร้างดัดแบบผู้เดียว
โอ้โดยโดยโดย
ไหวจังละ
<laughs> กำลังเดียวต้องได้เร่งแล้วเนาะ
เออ
โดยโดย หาสู่ส้นไป
เออสุชน
ในนั้นแหละบ้านเมืองเฮานี่แหละเนาะ
กำลังก่อสร้างใหม่
โดย
วัดบ้านเฮานี่ วัดบ้านนางซิโนบ่
โดย
กำลังก่อสร้างกำลังเริ่ม
โดย
ประมาณผมมาจากปีเพราะว่าที่แล้ว
เพิ่นว่าสองปีเนาะ
พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ
ตอนนี้เขาก็ลงมาวัดพี่น้องเพิ่นยังลงมาตอนเพลนะนี่เพิ่นก็ละ
พวกสร้าง
เพิ่นมาย่อพวกสร้าง
แมน
เพิ่นยังวะ
สัมภาษณ์เลยติเห็นได้อาหารการกินอันมาย่อนี่
โอ้
มีทุนบ่มีผู้อุปถัมภ์บ่หรือว่า
ก็มีอยู่
นี่เนาะ
เบิดบ้าน
ผู้อุปถัมภ์
บ้าน
ได้มาแต่ไส
โอ้ยได้มาแต่เรือนดองแล้ว
เออไปเอ้าเงินบุญ
เงินบุญ
มันใช่อีกแล้ว
ได้มาแต่เรือนบุญก็เลยแบ่งไว้ลงมาย่อสางเนี่ยก็เลยย่อพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
ปกติเด้
พี่น้องทางวัด
ปกติบ่มีบุญมีศีลบ่มีงานเด้เอามาแต่ไสมาย่อกัน
เบิดบ้าน
เบิดบ้านร่วมกัน
ร่วมบ้าน
อาหารนะหน่อไม้เป็นหลักกับหมากคุณเป็นหลัก
ด้อยลากกันชุ่มกันทำการเบิดบ้าน
โอ้ยบ่แม่กระปูขนาดนี้มีอยู่กับปู
อาหารธรรมชาติปูปลาน้ำ
อาหารธรรมชาติ
ปูปลาหน้าน้ำหายังไงกันมาสู่กันกินเนาะ
แม่
โอ้ความสามัคคีดีพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
แซ่บๆได้พี่น้องกับผู้ดอง
มื้อนี้ก็ลงมาตอนเที่ยงนะตอนนี้กำลังพักเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ทางชาวบ้านเฮาเพิ่นพากันเทคานนี่กำลังเทคานคานเทิงได้พี่น้องนี่ คานเทิง หลังจากที่เทคานตัวนี้แล้วเพิ่นก็สิ เทเสาเนาะแล้วก็ถมเอาดินแม่นสิเอาดินดินเข้า ดินเข้านี่แหละ ดินเข้าห่อแจกข้างในเนี่ยพี่น้องหลังจากเอาดินเข้าแล้วเพิ่นจังสิได้เทเสาเบิดคู่ต้นเนาะ แล้วก็เพิ่นสิเร่งให้เทแล้วในช่วงนี้แหละหลังจากแล้วนี่เพิ่นจังสิให้ลงเกี่ยวข้าวเนาะ ก็เฮาก็สิเฮ็ดแบบด่วนๆแหน่จักหน่อย
อืมเอามา
อ้าวไม่ได้ภูเขา
เอามาพี่ระวัง
เฮ้มาซื้อบ้าใบไทยหมดเลยพอใหญ่เนี่ย
โดย นี่ก็ทั้งให้ทั้งลุงมากเนาะเป็นตัวแทนให้แม่ค่อมเป็นมือกล้อง ถวายเงินจากเอื้อยตุกตา ทางประเทศ ยู เอส เอ เป็นจำนวนเงินอยู่ เจ็ดพันกับสามร้อย บาท เพิ่นก็มาประกอบส่วนเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เสาสองต้นเนาะส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันสามร้อย บาทแม่นเพิ่นให้ถวายให้ครูบา แล้วแต่ครูบาจะนำใช้เพิ่นว่าเนาะ
อ่าไม่ได้เป็นเจ้าภาพทางเรียงว่าทางทางใด
ยู เอส เอ
อยู่ประเทศ
อยู่ประเทศ ยู เอส เอ
อยู่ประเทศ เอ เอส เอ
อยู่ประ
อเมริกาอยู่อเมริกาเนาะคือเจ้าภาพ
เอื้อยตุกตา
แล้วตุกตาบ่มีครอบครัวเนาะ ได้มาอนุโมทนาสาธุ ในการสร้าง โรงธรรมโรงอุโบสถในภูมิบ้านหนองสโนแขวงสะหวันนะเขตเมืองไชยภูทองสปปลาว ปัจจุบันนี้อาตมาภาพได้รับปัจจัยแล้วเป็นจำนวน เป็นเจ้าภาพเสาสองต้นเป็นจำนวนอยู่ตกอยู่เสา สามพัน บาทแต่เพิ่นได้ถวายเข้าวัดเป็น เจ็ดพันสามร้อย บาทปัจจุบันนี้อาตมาภาพได้รับปัจจัยแล้วเด้อญาติโยมขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกคนทั้งไกลทั้งไกล ขอสมบุญกุศลนี้จะไปห้องไปถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาคุณครูคุณภาษาอาจารย์ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญเป็นคนมั่งมีเป็นคนร่ำรวยปราศจากเวรภัยหรืออันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะมีคนรักคนแพงคิดสิ่งใดขอให้ได้สอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จถึงพระนิพพาน
หาลำท้องให้แน่
ขอสมบุญกุศลนี้จงย้อนกลับมาให้ญาติโยมทุกคนจงมาเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยเป็นพระนิสัย ขอญาติโยมจงมีแต่ความสุข ทางกายและใจมีความเจริญเป็นคนมั่งมีร่ำรวยโชคดีมีชัย และเป็นคนมีโชคมีชัยขอความปรารถนานั้นความบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของญาติโยมวัตถุทุกคนตั้งแต่อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาตินี้ก็ดีขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิสมบทคือพระนิพพาน ไปแล้วบัด มีแต่ว่า อย่าน้ำพ่อใหญ่ ตังปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสันโต สาเปปุเรนโตสังกปาจันโทปนาราสยะตามนิโตติโตยะตาภิวาทานเสริสนิจังวุตาปัญจายโนจตรสมาปทันติอายุวโนสุขังพลังอาโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนะปุชาจักตาวราปรัญจปิปุณมนุปตินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอานัปปกันติ สาธุ
สาธ
พิมาเอามาพิวัดเราหน่อยนึง
ุ
อ่าขอเจริญพรญาติโยมผู้อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไทยก็ดีอยู่ลาวก็ดีอยู่ต่างประเทศก็ดี ปัจจุบันนี้ทางบ้านเฮากลุ่มหนองสโนแขวงสะหวันนะเขต เมืองไชยภูทองสปปลาวอาตมาภาพได้สร้างโรงธรรมโรงอุโบสถหอแจกเอ่อก็เป็นภาษาบ้านเฮาอีพ่ออีแม่ของเฮาเพิ่นเอิ้นว่า โรงหอแจกเอ่อหอโรงธรรม ปัจจุบันนี้ บ้านเมืองของเราได้มีการสร้างหอแจก ซึ่งสร้างมาแต่เดือนครึ่งเดือนกลางพรรษา สร้างมาได้แล้ว ประมาณเดือนกว่าๆปัจจุบันนี้ใช้จำนวนปัจจัยไปในการสร้างประมาณเท่าไหร่วะจากพัน ประมาณห้าสิบ ห้าห้าสิบแปดล้าน
ฮอดตอนไหน
ห้าสิบแปดล้านหรือว่าห้าสิบแปดหรือห้าสิบเก้าล้านกีบกีบนะเออถ้าเป็นตกเป็นเงินก็ประมาณเกือบจะเข้าสองแสนกว่าแล้ว เออเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าภาพเสาเจ้าภาพศรัทธามีเสาสิบจำนวนทั้งหมด
ปวดแขน
สิบหกต้น
มีสิบหกต้น มีเจ้าภาพเอาแล้ว สิบ สี่ สิบสิบสิบสามสิบสี่ต้น เหลืออีกสองต้นเออเหลือแต่อาตมาภาพเอาไว้ให้ญาติโยมเสาหนึ่งเป็นเจ้าภาพยังเหลืออีกต้นหนึ่งเออถ้าว่าบุคคลใด เออจะเป็นเจ้าภาพเหล็กอืมจะเป็นเจ้าภาพปูน หรือจะเป็นเจ้าภาพดินจะได้เอาดินเข้ามีจำนวนอยู่ห้าสิบรถตกอยู่รถหนึ่งหกร้อยบาทเอ่อบุคคลใดอยากอนุโมทนาสาธุในการสร้างโรงพับโรงอุโบสถหัวแจกขอเรียนเชิญอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า หรือ มาหรือญาติโยมพระสุกุสกลเอ่อจะเป็นทางทางฝั่งไทย หรือจะเป็นลูกหลานทางสปปลาวหรือจะเป็นพ่อแม่ เอ่อที่ไปต่างประเทศเอ่อ อยากได้ยินข่าวแล้วอืมอยากช่วยในการซื้อดินถวายเข้าวัดเอ่อรถหนึ่งหกร้อยบาทเอ่อหกร้อยบาทเงินไทยเอ่อถ้าเป็นเงินลาวก็ประมาณสองแสน ห้าสห้าพันเอ่อญาติโยมได้ยินแล้ว ขออนุโมทนาสาธุส่วนบุญกุศลด้วยกันเด้อสาธุอ่า ไป
อ๋อถือว่ามาฮอดนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องแม่คอมก็สิได้ปิดคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้าว่าเอ้ยน้องท่านใดเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวหรืออยู่ประเทศใดก็ตามเนาะพี่น้องบ่ได้จำแนก อันน่ะเชื้อชาติศาสนาพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผู้ใดอยาก อันน่ะร่วมสมทบทุนก่อสร้างเอาบุญเอากุศลนำกันก็ อ่าอยากติดต่อมาทางแม่ค่อมให้แม่ค่อมเป็นสะพานบุญให้กับแม่ค่อมก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเด้อ สิอยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออยู่ไสก็ตามเนาะพี่น้องแม่ค่อมยินดีต้อนรับเป็นสะพานบุญให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเฮาเอาบุญเอากุศลนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอาศัยบ้านเฮากับบ้านน้อยกำลังบ่หลาย แต่กำลังกำลังทรัพย์บ่หลายเนาะแต่ว่ากำลังแฮงกำลัง ใจในการก่อสร้างนี่แม่นเต็มเปี่ยมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเบิ่งในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่เฮ็ดมาได้ส่ำนี้พี่น้อง คันแม่นมีอันน่ะต้นทุนหรือว่าวัตถุอุปกรณ์เฮาครบถ้วนก็คือสิแล้วไวกว่านี้เนาะพี่น้อง ก็ขอขอบมกขอบใจนำ พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ว่าให้การอุปถัมภ์ค้ำสู้เข้ามาเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพ แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง หังมีร่ำรวยกันเบิดสุขุสุคนเนาะอ้าวพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สบายดี